สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมา ทำการทดลองอย่างหนึ่งนะครับผมเกี่ยวกับรองเท้า <laughs> ไม่มีอะไรมากครับก็ด้วยความที่เราทำงานเช้ายันเย็นเราไม่มีเวลาในการที่จะทำรองเท้าทำความสะอาดรองเท้าหรือ ที่เราเจอกันอยู่บ่อยๆคือพวกรองเท้าที่ขึ้นเหลืองขอบเหลืองยางเหลืองโฟมเหลืองหรือว่าขอบรองเท้าที่มันเหลืองแล้วจะต้องแก้โดยการที่ใช้ทั่วไปเนี่ยเขามีน้ำยาอยู่แล้วแล้ว ทาแล้วต้องเอาไปตากแดดแต่ด้วยความที่เราไม่มีเวลาครับในการทำซึ่งเราจะว่างช่วงตอนเย็นจนถึงกลางคืน ก็เลยเป็นที่มาของการที่ว่าแล้วบวกกับอ๋อลืมแล้วก็บวกกับอากาศณตอนนี้ก็คือฝนตกมันก็ยากที่เราจะทำในการที่ ให้รองเท้ามันหายเหลืองขอบหายเหลือง เลยไป search หาวิธีการทำมาครับผมก็เลยได้มา ก็จะทำการทดลองเราสั่งของเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อน หลักๆอะครับของตัวน้ำยาเนาะผมอธิบายของตัวน้ำยาก่อนน้ำยาเนี่ยจริงๆมันคือน้ำยาที่เอาไว้กัดสีผม ตามในที่เราเห็นที่เขาชอบเอามาทาแล้วเอาไปตากแดดอะไรอย่างเงี้ยก็ หลักๆน้ำยาตัวเนี้ยมันก็คือน้ำยาตัวกัดสีผมการย้อมสีผม ก็ผมก็ใช้ยี่ห้อทั่วไปครับที่เขาขายกันเนาะยี่ห้อก็มีขายหลายยี่ห้อมากก็เป็นผมใช้อันนี้ละกันเพราะว่า ผมว่ามันก็คงดีแต่ผม ไปหาเอาละกัน ได้ก็ สรุปวิธีผมก็ได้มาดูจากใน YouTube แล้วก็ดูจากในเว็บไซต์ที่เขามีบอกเป็นภาษาอังกฤษก็เลยลองเอามาทำดูว่ามันยังไง โอเคเราจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่จะใช้ในการทำ ชุดทดลองของผมว่า เอามาใช้แทนแสงพระอาทิตย์ที่เราจะต้องมาใช้ตอนกลางวัน โดยสิ่งที่อุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดก็คือตัวโคมไฟที่เป็นแบบ UV เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปในลิงก์ให้นะครับว่าผมซื้อแบบไหนมา แบบนี้ แล้วก็ตัว ใส่หลอดไฟเป็นแบบนี้มีตัวหนีบแล้วก็มีสายไฟเป็นสวิตช์เปิดนะครับโอเคถัดมาสกอตเทป ฟอยล์เอาไว้แปะรอบกล่องนะครับก็คือกล่องคุณลองดูขนาดเอาละกันว่าคุณจะใช้กี่ลิตร แล้วก็กรรไกร เราจะใช้อุปกรณ์ประมาณนี้ในการพิสูจน์ การทำให้พื้น หายเหลืองโดยใช้ระบบแบบนี้ใช้ไฟเปิดเอา เราก็คงจะเคยเห็นที่เมืองนอกเขาทำกันเนาะว่ามีเป็นกล่องปุ๊บปั๊บใส่เข้าไปก็ อันนี้ ถามว่าถ้าคุณมีเวลาก็คุณก็ใช้เวลาในการตากแดดเอาผม ว่าก็ประหยัดไม่ต้องเสียตังค์อันนี้แต่ด้วยความที่ผมไม่มีเวลาผม ว่างเฉพาะตอนเย็นถึงกลางคืนมันก็เลยกลายเป็นว่า ผมก็จะตากไม่ได้แล้วผมก็ไม่มีคนเก็บผมไม่มีเวลามานั่งเฝ้ามันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยใช้วิธีนี้ดีกว่า หนึ่งคือรถฝนตกก็ไม่มีปัญหาใส่ทำ ตอนกลางคืนก็ไม่มีปัญหา คือไม่ต้องจำเป็นต้องเป็นกลางวันทำได้กี่โมงก็ได้แล้วก็เปิดไว้ เราลองมาดูกันดีกว่าครับว่ามันเป็นยังไงแล้วประกอบเป็นยังไงบ้าง มาเดี๋ยวผมจะประกอบทั้งหมดมาให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง โอเคครับตอนนี้ผมก็แปะเอาฟอยล์แปะใส่กล่องไปเรียบร้อยนี่ผมก็ซื้อกล่องนี้มาเนาะ แล้วก็หรือคุณมีกล่องเก่าคุณก็เอามาทำแล้วก็เอาฟอยล์แปะลงไปเพื่อให้มันเป็นสะท้อนไฟที่เราใส่เข้าไปอันนี้ผมก็ใช้โคมเก่าที่ผมเคยมีนะครับเอามาใส่ไว้ ก็ แล้วก็เอาหลอดไฟมาใส่ ไอที่เมื่อกี้โชว์ให้อันนี้ก็คืออันใหม่เพิ่งซื้อเพราะว่า คิดว่ามันต้องใช้2ดวงก็เลยสั่งมาไฟมา2ดวงแล้วก็พอดีมันมีแค่ตัวเดียวก็เลยไปซื้อเพิ่มมาอีก1ตัวมาใส่ ก็แค่หนีบนะครับแล้วก็ใส่ของลงไป ใส่ไฟ ไฟเนี่ยมันก็จะออกเป็นไฟ LED ซึ่งตัวรุ่นของไฟ LED ที่มันเราซื้อมาเนี่ยมันคือเป็นแบบ UV หรือเป็นแบบพวกที่เอาไว้ เปิดแสงไฟเลี้ยงต้นไม้คืออันเนี้ยผมไปดูมาเนาะว่ามันเป็นแบบนี้ ก็ เนี่ยเสร็จแล้วเราจะมาลองดูว่าพิสูจน์มันมีอะไรบ้าง มันก็จะหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ ผมก็คือฝาที่เขามีมาให้อ่ะมันปิดไม่ได้เพราะมันติดโคมใช่ไหมผมก็ adapt เอาโดยการที่ ก็ตัดกล่องมาเพื่อทำมาเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ครอบมันลงไป เพื่อกันแสงออกมาหรือว่ามีการแสงสะท้อนมันก็จะช่วยได้นี่เห็นไหมครับ แต่อันนี้ลองไปทำดูเนาะว่าบางคนทำหน้าตาสวยหรูผมก็แล้วแต่แต่อันนี้เอาแบบบ้านๆแล้วก็ผมก็ทำตัวนี้มาอีกหนึ่งตัว เหมือนใส่ขนมปังเลยแต่ไม่ใช่ก็คือมันเป็นที่เวลาเอารองเท้ามาวางเนี้ยเราก็จะเป็นแบบนี้ รองเท้ามันก็จะตั้งตรงปุ๊บแสงไฟมันก็จะได้ลงทั้งหมดนะครับแทนที่จะจิ้มหัวลง โอเคเดี๋ยวเราลองมาพิสูจน์กันดีกว่าครับว่ามันทำได้จริงไหมปะ ผมก็ เราจะใช้รองเท้าที่จะใช้ทดลองคือรองเท้าคู่นี้ก็คือ Jordan 1 Double Stack ของผมเองก็คือเดี๋ยวเราจะเอามาทดลองดูจากที่เราเห็นอยู่ก็คือผมไม่แน่ใจเนาะแต่มันก็จะออกเหลืองๆอยู่ เราจะเอามาพิสูจน์ดูว่ามันจะขาวเหมือนตรงนี้หรือเปล่า ตอนนี้ผมเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับก็หน้าตามันจะออกมาเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูก่อนว่าไฟมันจะออกเป็นสีอะไร นี่ ก็เปิดอีกฝั่ง ทำไมต้องใช้ทั้งสองดวงเพราะว่าถ้าเราส่องแค่ฝั่งเดียวฝั่งนี้ครับมันก็จะโดนแค่ขอบตรงแค่ข้างนี้ซึ่งข้างหน้าก็จะไม่โดนและไอ้ที่ผมบอกว่าต้องทำอันนี้มาด้วยเพราะเนื่องจากว่าเวลาเราลองเราก็จะเอารองเท้าวางไว้แบบนี้ นะครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวผมหยิบรองเท้ามาแล้วผมวางให้ดูเนาะว่าเป็นแบบไหน โอเคตอนนี้ก็วางไปแล้วคู่หนึ่งนะครับก็ใส่เข้าไปแบบนี้เราก็เอาคู่นี้วาง มันลงไปคู่กัน ก็ให้วางห่างๆกันนิดนึงจะได้แสงมันจะได้โดนทั้งสองข้างนะครับโดนทั้งข้างในทั้งข้างนอก อันนี้ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ก็ สามารถปรับองศาของไฟได้เนาะให้มัน โดนรองเท้าได้เต็มๆหน่อย อันนี้ผมก็ทำมาแล้วก็ให้มันตรงกัน ก็ประมาณนี้แล้วก็เราก็ใส่ฝาปิด เดี๋ยวผมจะใส่ฝาปิดแล้วนะครับก็ปิดลงไป แบบ DIY แบบง่ายๆนะจ๊ะก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม ก็เอาตัวนี้ มันนี่เผื่อมีใครมาวุ่นวายเราจะได้ไม่ต้องนี่ไป โอเคตอนนี้ก็ปิดฝาเรียบร้อยเนี่ยนะครับปิดฝาแล้วปื๊ด งานก็จะมีไฟส่องแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับณตอนนี้เรากี่โมงนะ 5 ทุ่มครึ่งโอเค ก็เดี๋ยวผมจะมาดูตอน8 โมงแล้วกัน ว่าสีมันจะเปลี่ยนหรือเปล่า นะจ๊ะ ไปรอดูกันไป
A few moments later.
ก็เป็นเวลาเช้าแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสรุปมันเปลี่ยนสีไหม ก็ใช้เวลาอยู่ โอเคเปิดฝาแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองขัดดูตอนนี้ เวลาอยู่ประมาณ8 โมงเช้านะจ๊ะก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่า มัน ใช้ได้ไหมกับเวลา8 ชั่วโมงในการที่เปิดไฟทิ้งไว้ทั้งคืนนะจ๊ะนี่คือการทดลอง โอเคครับ ตอนนี้ก็ขัดเรียบร้อยแล้ว ผลสุดท้ายคือ นี่ผลออกมาอย่างนี้ แต่ผมคิดว่าพื้นมันไม่ใช่พื้นขาวเนาะ มันไม่ใช่ขาวแบบขาวตัวเดียวกับรองเท้าอ่ะ มันก็เลยได้แค่นี้ ถามว่าสว่างขึ้นไหมก็ดีกว่าเดิมหน่อยนึง แต่ก็ผมว่ามันไม่ใช่ เดี๋ยวผมจะทำการทดลองคู่ใหม่อีก นี่ ไม่รู้เหมือนกันเลยเลือกก่อน ต้องเลือกให้ถูก ไป โอเคครับผม หลังจากที่ทดลองคู่นู้นไปแล้ว ซึ่งเลยไม่รู้ว่า <laughs> พื้นมันเป็นสีครีมอยู่แล้วนะ มันก็เลยออกมาโดยการที่มันก็ใสขึ้นน่ะ แต่ว่าไม่ได้ใสมาก ก็เลยงวดนี้เลยเดี๋ยวจะมาทำการทดลองเพิ่มใหม่อีกทีหนึ่งก็คือเราจะมาดูรองเท้าคู่นี้นะจ๊ะ พื้นมันก็จะออกสีนี้ แต่งวดนี้ผมจะทำแค่ข้างเดียวก่อนเนาะ ว่าไอ้ทดลองของโซเนี่ยที่มันเหลืองเนี่ย อย่างเงี้ยมันเหลืองอย่างเงี้ยมันจะได้ไหม เพราะว่าจากดูแล้วเนี่ยข้างนี้ขาวเห็นไหมข้างนี้ขาว ข้างนี้เหลือง เหลืองหน่อยๆอันนี้เห็นชัดแล้ว เพราะว่าเรารู้แล้วคู่นี้พื้นคือพื้นขาวไอ้ขอบโซเนี่ยขาวโอเค เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันไปโอเคครับผมตอนนี้ก็ทาครีมโซเหลืองและที่เป็นตัวทานะครับ ผมก็เรียบร้อย มัดเรียบร้อยแลบเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมทำข้างเดียวเนาะจะได้เอามาเปรียบเทียบกันว่าเป็นยังไง เราก็วางเรียบร้อยครับเปิดไฟเลย มาดูกันดีกว่าว่าเราจะ <coughs> work ไหมก็ต้องมาลองดูอันนี้ลองหนึ่งข้างก่อน ว่ามันเป็นยังไงนะจ๊ะก็จับแต่งไฟให้มันพอดีกันเนาะเราจะได้รู้ว่ามันเข้ากันได้หรือเปล่า ปิดไฟเรียบร้อย เดี๋ยวเราลองมาดูตอนนี้เป็นเวลา 10:30 นเราจะมาดูกันว่าถ้าเราเปิดไปจนถึงกี่โมงแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าจะขาวจริงหรือเปล่าไปตอนนี้เป็นเวลา 4:30 นแล้วนะจ๊ะจากที่เมื่อเช้ากดไปตอน 10:30 นมาดูกันดีกว่าว่ามันจะขาวไหมนะ เอาขึ้นมาแล้ว ก็ดูขาวขึ้นนะ เดี๋ยวจะเอาไปเปรียบเทียบให้ดูนะจ๊ะว่าเป็นไง เดี๋ยวขอทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวล้างออกมาทีหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาดูว่าเป็นแบบไหน โอเคครับ หลังจากที่เราลองกัดดู ซึ่งก็ตอบได้เลยว่าขาวขึ้น กับการใช้เวลา 12 ชั่วโมงในการทำ ถ้าเปรียบเทียบกัน ไม่ดู เห็นไหม ข้างซ้ายคือทำความสะอาดแล้ว กัดสีแล้ว ซึ่งจะดูขาวกว่า ทั้งตัวพื้น ทั้งตัวยาง เนาะ ดูจากหัว นี่ขาว เห็นไหม ซ้ายจะคู่ซ้าย ฝั่งซ้าย ฝั่งขวาแล้วกันนะ เห็นชัดไหม ขวาจะขาวกว่าซ้าย ก็ สรุปครับ คือใช้ได้ แต่ต้องเปิดใช้เวลานาน ก็คือ 12 ชั่วโมง ถึงจะเห็น แต่ถ้าทาซ้ำอีกก็น่าจะ เห็นความขาวเพิ่มขึ้นอีก นะครับ ก็ลองกันดู ทดสอบนี้ใช้ได้ครับ แต่ว่าก็ใช้เวลาหน่อย ก็เปิดข้ามคืนทิ้งไว้ นอนตื่นมาค่อยมา ทำอะไรอย่างนี้ นะจ๊ะ โอเค ฝากติดตามด้วยนะครับ เผื่อถ้ามีอะไรให้เล่นอีกก็จะกลับมาเล่นใหม่ โอเค สวัสดีครับ